พูดถึงผลิตภัณฑ์วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้นะคะก็ตั้งใจจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์โปรตีน เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าตอนนี้ หลายๆคนในสังคมเนาะกำลังหาโปรตีนที่ทานง่ายๆ แล้วก็โปรตีนจากธรรมชาติ ของเรานี่เป็น plant protein นะชื่อว่า UTIARA ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับทำไมพี่แอนนาถึงหยิบจับมาทำโปรตีนนะครับมันเกิดอะไรขึ้นถึงทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คนน่ะไปดราม่าว่าเนี่ยผอมลงน้ำหนักลงแล้วมาขายโปรตีนได้ยังไง คือโปรตีนมันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักอย่างเดียวนะคะโปรตีนเนี่ยมันช่วยเรื่องของ ซ่อมแซมทุกอย่างในร่างกายคือแอนนาเนี่ยผ่าตัดกระเพาะมาก่อนหน้านี้คือผ่าตัดให้ตัวเองผอม แล้วปัญหาคือร่างกายมันต้องการการซ่อมแซมต้องกินเนื้อสัตว์แต่กินไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องเย็บกระเพาะมาแล้วกระเพาะมันเล็ก ก็เลยหาอะไรที่มันกินง่ายๆ ก็เลยเป็นโปรตีนเนี่ยมันเป็นน้ำแล้วมันก็ชง แล้วมันก็กินง่าย เราก็เลยรู้สึกว่าเราติดโปรตีน กินมาประมาณครึ่งปี น้ำหนักลงมา30กว่ากิโล เพราะว่าเรา ลงเพราะผ่าตัดกระเพาะนะ แต่ว่าเราอะแผลเราไม่ย้วย ทุกอย่างเราโอเคหมด เพราะว่าเราทานโปรตีนเสริม เราก็เลยทำโปรตีนขายค่ะ
อ๋อทำไมถึงได้น้องๆมาคู่จิ้นสุดฮอตของเมืองไทยก็ได้ครับ
เราเลือกผลิตภัณฑ์เราก็เลือกที่ดีที่สุดถูกไหมฮะ
เออ
เราเลือกพรีเซนเตอร์เราก็ต้องเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยบอกได้เลยดิฉันมั่นใจว่าดีที่สุดแล้วในยุคนี้ค่ะ
อ่ะถามความรู้สึก
คู่นี้ก่อนทำไมเราถึงเลือก
ต้น
แอนนาไม่เลือกคู่นี้ก่อนคู่ผู้ชายก่อน
น้องเขาเคมีดีมากตอนเล่นซีรีส์นะ เราก็จิ้นแบบไม่ไหว เราเป็นคนสายซีรีส์วายเราชอบอยู่แล้ว
เอาความชอบส่วนตัวเลยใช่ไหมแม่
ความชอบส่วนตัวเลยค่ะ แล้วพอมาแบบพอมาติดต่อพอมาพูดคุยแล้วน้องน่ารักแล้วแบบคุยทำงานดี เซ็นเลย
ต้นล่ะ พี่เป็นไงบ้าง
ส่วน
เราเป็นผู้ถูกเลือก
ก็ไม่คิดว่าพี่แอนนาจะมาเลือกก็ยินดีที่พี่แอนนาเลือกเราสองคนนะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยมาเจอโปรตีนเนี่ยก็ตอบโจทย์พวกเราเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
มันกินยากไหมอะสำหรับเราสองคน
สำหรับผมไม่ยากเลยง่ายกว่าโปรตีนอื่นๆที่เคยกินมาปกติโปรตีนกินยากใช่ไหมอันนี้กินง่ายเพราะว่าผมชอบช็อกโกแลตอยู่แล้วด้วย
อืม
ต้นล่ะลูก
ต้องช่วยกันกินนะลูก มันมีสองรสหนูต้องแบ่งกันกิน
ครับใช่ ผมช็อกโกแลตแล้วต้นวานิลา
วานิลา อยากกินวานิลาก็กินไป อยากกินช็อกโกแลตก็กินไป
อันนี้ช็อกโกแลตอันนั้นวานิลา
ใช่ ก็แลกกันกินได้
อ๋อฝากกันกิน
ใช่
กินด้วยกัน
ใช่
ชงเก่งมากคู่นี้คู่นี้คู่นี้
อ่ะคู่นี้
คู่นี้ทำไมถึงไปถูกตรงถูกตาอิงฟ้าชาล
ฟ้าตลอด
นาทีเนี้ยใครไม่เลือกอิงฟ้าชาล็อตเป็นพรีเซนเตอร์คือบอกเลยว่าตกโลก
อตครับ
เออ
จริงไหมล่ะ
อืม
คือพรีเซนเตอร์ทุกตัว หัวจดเท้ามีอะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่บ้าง คือต้องยอมรับว่านอกจากกระแสแล้วน้องเป็นคนทำงานมีวินัย เป็นคนที่เต็มที่กับงาน เรานัดมาเจอครั้งต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่คุยเนี่ย เราก็คิดว่าจะยากไหมเพราะว่าน้องดังมาก
ครับ
ปรากฏว่าพี่ณวัฒน์ดูแลคุยดีมาก แล้วก็บวกกับน้องสองคนน่ะคุยแบบ คือเข้าใจแล้วก็คือแบบทำงานเต็มที่อ่ะตั้งแต่วันแรกเลยแล้วดังนั้นคือแบบ รู้สึกปลื้มมากๆ ในความดังที่น้องมีแต่น้องกลับทำตัวแบบว่า
เป็นกันเอง
เหมือนตัวเองไม่ดังอ่ะ
อ๋อ
ทำตัวแบบเข้าถึงง่ายรักทุกคนรักแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่แอนนาปลื้มขนาดนี้เป็นยังไงบ้างครับแล้วเขาก็ชวนเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยสำหรับคู่จิ้นคู่ เราครับ
คือจริงๆเราสองคนก็เป็นแฟนคลับแม่แอนนาอยู่แล้วกว่าที่เราจะเลือกแบบเป็นพรีเซนเตอร์แต่ละตัวคือเราก็ดู
เออ
CEO ก่อนอะไรเงี้ยพอเรารู้ว่าแบบเป็นแม่แอนนาก็คือ <laughs> ป๊าป๊ารับเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดเยอะแล้วก็ส่วนตัวของทางโปรตีนอันเนี้ยเราก็ทานแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะเพราะว่าจริงๆโปรตีนมันค่อนข้างที่จะทานยาก
ครับ
ที่ผ่านมาที่เราแบบ
กลัวๆกันนะเนาะ
พยายามจะลองทานแต่ว่าเนี้ยคือทานง่ายแล้วก็อร่อยที่สำคัญคือดูแลสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย
คุณหลอดละครับเพราะเราก็อาจจะดังมาเพราะพี่แอนนาเลยเพราะเวลาพี่แอนนาไปไลฟ์ในกองประกวดอะไรอย่างงี้
ใช่ก็ตอนแรกที่ได้รู้ว่าแบบเป็นพี่แอนนาติดต่อมาก็รับเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวพี่แอนนาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวแบรนด์ส่วนตัวเหมือนที่เคยบอกว่าเคยออกกำลังกายแบบหนักๆแล้วมันต้องกินโปรตีนเพื่อแบบเสริมสร้างซ่อมแซมบำรุงข้างในแล้วพอมาเจอตัวนี้รู้สึกว่ามันกินได้ง่ายแบบกินเหมือนขนมทานเล่นได้เลย
ครับพวกหนูชอบรสชาติอะไรกันเป็นพิเศษไหม
หนูชอบวานิลาค่ะเพราะหนูไม่กินช็อกโกแลต
จริงๆหนูชอบทานทั้งสองแต่ว่าถ้าชอบแบบทานบ่อยก็น่าจะเป็นช็อกโกแลต
อ๋อ อืม
อ่ะให้แอนนาฝากผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ยังไงฝากทุกคนนะฮะช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้มันมีดราม่าเยอะเนอะเรื่องเกี่ยวกับกระแสตัวแทนของเราไม่ต้องมานะฮะไม่ต้องจ่ายสักบาท0 บาทก็สามารถขายได้สามารถเริ่มต้นไปด้วยกันได้เพราะว่าเราบอกแล้วว่าของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีอาชีพได้มีอาชีพมาขายด้วยกันค่ะ
ครับเริ่มวางจำหน่ายหรือยังครับ
วันจำหน่ายวันนี้วันแรกเลยค่ะ
ครับฝากให้ว่าเผื่อใครจะมาเป็นตัวแทนเนาะ
สำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนนะฮะหรือว่าอยากอุดหนุนสินค้าก็สามารถ add ไลน์มา add นะฮะไลน์ add UTIARA ค่ะนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะ
แล้วน้องๆเชิญเชิญสักหน่อยสักนิดนึง เชิญเชิญสักนิดนึง
มากินช็อกโกแลตกับวานิลากับพี่
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับผมว่าแต่ว่าโปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วม
มากินกับพวกเราสองคน
อิงฟ้าหน่อยครับ
ค่ะก็ไม่ได้อยากให้เชื่อนะอยากให้ลองจริงๆอันนี้มันเรื่องจริงค่ะว่าถ้าลองแล้วก็จะชอบแล้วก็จะตกหลุมรัก UTIARA แบบที่พวกเราสองคนเลือกค่ะ
โอเคครับสาวๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทีนี้